ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมวิตกกังวลครับคุณณรงค์ก็คือ
ค่ะ
มีพวกกลุ่มวิชาชีพ อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดิน
อืม
แล้วก็มาเก็บเงินกับชาวบ้านไร่ละประมาณ
ค่ะ
สามพัน บาท ในการที่จะขอออกโฉนดเกิดขึ้นในหลายจังหวัดในในจังหวัดทางภาคอีสานและภาคเหนือนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
คือแล้วก็แต่งตัวเป็นข้าราชการแล้วก็มาเก็บเงินก็ออกเอกสารให้
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่สังเกตให้ดีก็ไม่รู้ว่าเป็นเอกสารของกรมที่ดินหรือไม่ ดังนั้นผมแนะนำอันดับแรกเลยครับณรงค์ไปที่กรมที่ดิน ในอำเภอนั้นๆนะฮะที่อุบลนะฮะไปขอเช็คดูว่าใบเสร็จนี้เป็นใบเสร็จจริงหรือไม่นะครับถ้าใบเสร็จจริงก็สบายใจได้ครับ
อืมค่ะ
มันอาจจะต้องรอเวลาครับ เพราะงานราชการก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
ก็คือสามารถสอบถามได้เลยใช่ไหมคะถ้าเป็นจริงก็ถามไปเลยว่ามันเรื่องมันถึงไหน
ครับ ถึงไหนแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ใบเสร็จจริงก็รีบไปแจ้งความเลยครับ
อืม ค่ะ อืม นะคะนะคะคุณณรงค์
ครับคุณณรงค์ครับ
ครับเข้าใจครับ
คุณณรงค์เคยเคยไปสอบถามที่กรมที่ดินแล้วบ้างหรือยังคะ
อืมยังครับคือพ่อผมถามพ่อพ่อก็บอกเขาเขาเขาบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะที่ตรงนี้มันเป็นที่เลี้ยงสัตว์เขาบอกเงี้ยเอาแล้วเป็นที่เลี้ยงสัตว์แล้วเขาจะมาเก็บเงินแล้วก็จะมาออกทำไมเขาบอกว่าเขา
อืม ค่ะ แล้วแล้วเขามารังวัดนานหรือยังคะ
อ๋อเขาเขามานานนานแล้วครับพ่อบอกว่า
อืม
มันจะมีใบอะไรมาติดที่บ้านผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่เข้าใจผมอยู่กรุงเทพใช่ไหม
อื ม ค่ะ
เขาเขาเขาเรียกว่าประกาศนะฮะเขามีการต้อง
อืม
อ่า
มีการประกาศ เพราะ ที่บางพื้นที่เป็นอย่างนี้ครับ การออกโฉนดที่ดินได้นั้นที่ดินดังกล่าวต้องมีเราเรียกว่าสคหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์
ค่ะ
จึงสามารถมาดำเนินการขอออกโฉนดได้
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วปัจจุบันเนี่ยต้องมีการไปร้องขอต่อศาลก่อน
ค่ะ
ถึงจะสามารถออกโฉนดได้กับอีกวิธีทางหนึ่งก็คือในกรณีที่ผู้ว่าราชการได้มีการประกาศในแต่ละจังหวัดพื้นที่ให้กรมที่ดินนั้นได้มีการเดินสำรวจขอออกโฉนดที่ไม่ใช่เป็นที่ที่อยู่ในเขตป่าสงวนดังนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับถึงแม้ว่าเป็นที่เขาเรียกว่าที่เลี้ยงสัตว์มาก่อนหรือที่อะไรมาก่อนเป็นที่รกร้างที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เลยเนี่ยก็เป็นไปได้ถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้อัน
เกิดได้มีการประกาศโดยราชการครับ
นะคะคุณณรงค์
อันนี้เป็นที่ที่ทำกินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วครับเป็นที่ทำกินเป็น
อ๋อเป็นที่ทำกินตั้งแต่
คือ
ทุ่งนานะครับ
ปู่ย่าตายาย
คือคือผมเข้าใจฮะที่ทำกินในความหมายที่ทำกินเนี่ยต้องเข้าใจอย่างโดยโดยช่วงประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะในหลายจังหวัดที่เช่นชัยภูมิ
อืม
หนองคายเลย
ค่ะ
นะครับหลายๆจังหวัดเนี่ยได้มีการประกาศแม้แต่เป็นที่เสื่อมโทรมแล้วนะได้มีการประกาศโดย
อืม
ทางป่าไม้ได้มีการประกาศว่าเป็นเขตป่าสงวนทั้งทั้งที่ต่อก่อนหน้านี้ได้มีการทำกินมาก่อนตรงนี้ก็ต้องไปนั่งพิสูจน์กันว่าคุณมีเอกสารหรือไม่ถ้ามีสคก็ปลอดภัยไปถ้าไม่มีสคก็ถือว่าที่ดังกล่าวเป็นที่ป่าสงวนถึงแม้ทำกินมาก่อนหน้าประกาศนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณณรงค์ลองไปที่กรมที่ดินนะคะ ของในจังหวัดดูนะคะหรือว่าอำเภอดูแล้วลอง
โทรโทรสอบถามได้ใช่ไหม
ครับ
สอบถามเอาใบเสร็จไปดูให้เขาดูเลยว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะ
ครับแล้วถามเขาว่ามันอยู่ในขั้นไหนแล้วนะครับถ้าเป็นของปลอมก็รีบไปแจ้งความครับมีอะไรติดขัดก็ก็โทรมาที่ที่
อืม นะคะ ที่ระวังภัย
รายการแล้วกันนะครับระวังภัยฮะ
นะคะ นะคะคุณณรงค์
อ๋อ ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่
ครับคุณณรงค์ครับผมครับส
ครับ
ะ
วัส
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ คือบางทีเนี่ยพอเข้าไปอย่างนี้ไปจ่ายเงินแล้วเป็นหมื่นเลยนะคะแล้วก็โฉนดไม่ได้ออกมาสักทีนะแต่ว่าอย่างนี้ก็คือคุยกับทางกรมที่ดินดีกว่าค่ะ
ก็มีมีความเป็นไปได้ครับเพราะต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าใน หลาย ๆ จังหวัดเนี่ยมีประเด็นปัญหาบางพื้นที่เขาได้มีการทำหมู่บ้านจัดสรรได้มีการทำพวกนี้กันเยอะเขาได้มีการขอแบ่งโฉนดขอรังวัดเจ้าหน้าที่รังวัดก็มีจำนวนจำกัด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พื้นที่ที่ต้องมีการออกเอกสารเยอะเพราะการออกโฉนดเนี่ยเป็นแตกต่างจากออกนสสามนสามคือเขาเป็นภาพถ่ายระวางทางอากาศมันไม่ต้องตรงมาก
ค่ะ อืมอืมไม่ต้องมาดูอืม
คือมันไม่ตรงมาก
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นโฉนดเขาต้องมาวัดมาตราส่วน
ค่ะ
ตรงๆแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขาต้องมีการปักหมุดทุกมุม
อืม ของใครที่ของใครนะคะ
ครับก็จะมีการปักหมุดปักหมุดพอปักหมุดปุ๊บมันจะไปล้ำที่คนอื่นไม่ได้ต่างจากนสสามงั้นพวกซื้อนสสามคือต้องเสี่ยงภัยบางทีในนสามบอกว่ามียี่สิบไร่จริงๆอาจจะเหลืออยู่สิบห้าไร่
อืม อืม ค่ะ อืมอืม อืม เพราะว่าเขาใช้เป็นถ่ายทางอากาศแทนนะคะ
ภาพถ่ายทางอากาศเขาไม่มีหมุดปักนะฮะแต่ถ้าโฉนดต้องมีการปักหมุดดังนั้นเนี่ย
อืม ต้องใช้บางทีใช้เวลานิดนึง
โอกาสที่คลาดเคลื่อนไม่มีต้อง take time ใช้เวลาครับ
อืมนะคะค่ะก็ส่วนถ้าใครยังมีประเด็นข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด นะคะที่ขึ้นไว้หน้าจอในขณะนี้เลยจ้ะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของการเลิกจ้างเมื่อกี้ก็ไล่กันมานะคะจนถึง
ครับ ครับ
สามถึงหก ปีแล้วก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ที่ชดเชยที่ทางนายจ้างต้องจ่ายเงินให้เราถึงเจ็ดเดือนเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับก็คือค่าชดเชยหนึ่งร้อยแปดสิบวันคือหกเดือนบวกกับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าอีกหนึ่งเดือนเป็นเจ็ดเดือนแต่ถ้าทำตั้งแต่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เจ็ดเดือน
หกปีขึ้นไปแต่ไม่เกินสิบปี
อืม
นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยสองร้อยสี่สิบวัน
อืมเท่าไหร่คะกี่เดือน
สาม สามแปดเดือน
อืมแปดเดือนนะคะบวกค่าที่อาจารย์บอกค่าตกใจอีกหนึ่งเดือน
แปดเดือน ครับค่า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 ตกใจอีกหนึ่งเดือนก็เป็นเก้าเดือน
รวมเป็นเก้าเดือนถ้าคุณทำงานตั้งแต่เจ็ดถึงสิบปีใช่ไหมคะ
ครับตั้งแต่เกิดตั้งแต่หกปีขึ้นไป
อืม เนาะหกปีขึ้นไปค่ะ
หกปีขึ้นไปแต่ไม่เกินสิบปี
อืมนะคะ
พวกกลุ่มสุดท้ายนะครับทำงานตั้งแต่ สิบปีขึ้นไป
อืม
คุณจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยก็คือ
ค่ะ
สามร้อยวัน
สามร้อยวันเลย
ก็คือสิบเดือน
อื
บวกค่าตกใจอีกหนึ่งเดือนก็เป็นสิบเอ็ดเดือน
ม เป็นสิบเอ็ดเดือนนะคะอืม
ยังไม่จบเท่านี้นะฮะ
ค่ะ
อย่างนั้นการที่จะเลิกจ้างผมฝากนายจ้างทุกท่านการจะตัดสินใจเลิกจ้างใครเนี่ยคิดดูให้ดี
อืม คือเวลารับเนี่ยคือคุณต้องให้ผ่านโปรจริงๆนะไม่ใช่ว่าผ่านผ่านกันไปไม่ได้เพราะเวลามันเลิกจ้างเนี่ยมันทำค่อนข้างยากเลยทีเดียว
ครับ มัน มันจะมีปัญหาตามมาดังนั้นคือต้องต้องบอกทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างคือลูกจ้างเองจะไปเอาเปรียบนายจ้างก็ก็ไม่เป็นธรรมเพราะถ้าเกิดว่าผมอยากให้เห็นมุมมองทั้งสองมุม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผมไม่ได้โปรทางด้านนายจ้างหรือไม่ได้โปรทางด้านลูกจ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยนายจ้างเขาจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อบริษัทสามารถมีกำไรและอยู่ได้
อืมค่ะ อืมค่ะ
ลูกจ้างเองก็ต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพส่วนนายจ้างเองการเอารัดเอาเปรียบของลูกจ้างมากเกินไปคุณก็จะไม่มีลูกจ้างที่มีความจริงใจและตั้งใจในการทำงานทำกับท่าน
อืม ค่ะ
อย่างที่ผมนำเรียนนี้ว่า มีสองก้อนละก้อนแรกคือค่าตกใจ
ค่ะ
สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ส่วนก้อนที่สองเราเรียกว่าค่าชดเชย
ค่ะ
ก้อนที่สามเป็นไปตามพระราชบัญญัติเอ่อเป็นไปตามด้วยกฎหมายว่าด้วย เอ่อจัดตั้งศาลแรงงานเราเรียกว่า การเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
อืมค่ะ
การเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ของลูกจ้างที่พึงจะขอนะครับกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งถึงแม้นายจ้างเลิกจ้างศาลก็มีอำนาจในการสั่งให้นายจ้างรับกลับเข้ามาทำงานอีกรอบ
อืม ค่ะ อืม
หรือถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ลูกจ้างไม่ประสงค์ที่จะกลับมาทำงานอีกรอบ
อืม
ก็สามารถเรียก ค่าเสียหาย
ค่ะ
จากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้อีกก้อนหนึ่ง
อืมก็คือตะกี้ที่เราพูดไปก็คือมีก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองแล้ว
คือ ก้อนที่สามอีก
ถ้าก้อนที่สามถ้าเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมเราสามารถเรียกร้องฟ้องร้องได้อีก
เราเรียกว่าเลิกจ้างไม่เป็นธรรม คือในเวลาฟ้องเนี่ยเขาจะเรียกสามตัวหลักๆเวลาลูกจ้างจะจะเลิกจ้างนะครับคือหนึ่งลูกจ้างเขาจะเรียกสามก้อนก้อนแรกคือสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือเราเรียกว่าค่าตกใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก้อนที่สองเราเรียกว่าค่าชดเชยก็เป็นไปตามระยะเวลาที่ผมนำเรียนมาสักครู่
ค่ะ อืม
ไม่ตั้งแต่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นต้นไปนะครับก้อนที่สามเราเรียกว่าการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืมถ้าเลิกจ้างแบบเป็นธรรมล่ะคะต้องจ่ายไหม
การเลิก การเลิกจ้าง การเลิกจ้างเป็นธรรมไม่ต้องจ่าย
อื
การแล้วไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยด้วยนะฮะ
ม
อย่างเช่นพนักงานมีการดื่มสุราในที่ทำงานและได้มีกฎเกณฑ์เขียนไว้ในข้อบังคับสภาพการจ้าง
อืมค่ะ ค่ะ
นายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้างหรือแอบเล่นพนันอย่างเช่นบางบริษัทก็มีการ
อืม ค่ะ
แอบขาย หวยใต้ดิน
อืม
อะไรกันเองข้างในหรือแอบเล่นการพนันหรือได้มีการกระทำการทุจริตขโมยของของบริษัทพวกนี้เนี่ยนายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่ต้องจ่ายค่าสินจ้างฮะ
ค่ะ อืม อันนี้คือไม่เป็นไปตามระเบียบของบริษัทนั้นๆหรือว่าข้าราชการนั้นๆไม่ต้องจ่ายเลย
ครับของบริษัท ดังนั้นบริ ข้าราชการไม่ได้อยู่ในกฎหมายคุ้มครองแรงงานครับเฉพาะ
อ๋อไม่ได้อยู่อยู่เฉพาะในบริษัท
พนักงานในบริษัทเท่านั้น
อืม ค่ะ
แล้วไม่รวมถึงพนักงานรัฐวิสาหกิจนะฮะ
อื
พวกรัฐวิสาหกิจอย่างเช่นอสมท
ม ค่ะ
การรถไฟต่างๆก็ไปอยู่ในกฎหมายตัวหนึ่งเราเรียกว่ากฎหมายว่าด้วยรัฐวิสาหกิจ
อืม ก็คือเรื่องเรื่องของการจ้างงานเนี่ยมีแบ่งออกเป็นอีกสามหมวดอีก
ครับ
อันนี้ที่เรากำลังพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของบริษัท
ของบริษัทอย่างแม้แต่พวกเอกชนอย่างเช่นพวกครูในโรงเรียนเอกชนเองก็ไม่อยู่ในกฎหมายตัวนี้อีกก็จะมีกฎหมายคุ้มครองต่างหากแต่สุดท้ายแล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
กฎหมายจะออกมาล้อกันใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่ตัวเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่ใกล้เคียงกันฮะใกล้เคียงกันครับ
นะคะ อืมนะคะก็อย่างที่เราพูดถึงก็คือถ้าใครที่ถูกละถูกเลิกจ้างโดยเป็นธรรมก็คืออย่างเช่นทำผิดในบริษัทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันเรื่องของการดื่มสุราแบบนี้คุณไม่ได้รับเงินชดเชยเลยนะสักก้อนเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ มันทั้งนี้คือทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าในข้อบังคับการจ้างได้มีระบุไว้ไหม
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือผมฝากนายจ้างไว้ตรงนี้ว่าถ้าเลิกจ้างบางทีเราจะไปใช้ระบบเมื่อเหมือนเถ้าแก่เหมือนระบบเสียเมื่อยี่สิบปีก่อนลำบากแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ลูกจ้าง
อืม ค่ะ อืม
มีความรู้
อืมค่ะ
แล้วลูกจ้างเขาพร้อมที่จะดำเนินคดีเพราะไอ้การเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนั้นเนี่ยมันไม่จบเพียงแค่เรียกค่าเสียหาย
อืม ค่ะ
มันมีโทษทางอาญาด้วย
อืมนะคะ
ศาลสามารถลงโทษจำคุกท่านได้ถึงแม้ว่ายังไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะแต่เพียงแต่ว่าในกฎหมายได้เขียนไว้ว่าศาลมีอำนาจในการลงโทษจำคุกได้เหมือนกันนั้นให้พึงระมัดระวังเพราะว่า
อืม ค่ะอืม
หลักเกณฑ์ในการตัดสินก็อาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนถ้าเกิดนายจ้างไปเอารัดเอาเปรียบกับลูกจ้างเกินไปแต่ที่สำคัญคือตรงนี้ฮะว่าไอ้เลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ย
ค่ะ
เงินค่าเสียหายมากกว่าค่าชดเชยนะครับ
อื
บางครั้งเขาเรียกค่าเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเป็นล้านนะฮะ
ม ค่ะ เห็นอีกเห็นหลาย ๆ กรณีอยู่นะคะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันนะคะสำหรับประเด็นนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ยังมีอีกตั้งหลายประเด็นเลย
ครับผมครับ
ว่าถ้ามีการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเราสามารถทำอะไรได้บ้างตามช่องทางของกฎหมายด้วยนะคะ
ได้ครับ
ส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ส่วนถ้าใครมีประเด็นข้อข้องใจโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะ
ครับผมครับ